วันนี้เด็กๆอยากเล่นกีฬาอะไรกัน
ผมอยากเล่นฟุตบอลครับ
อยากเล่นกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ
โอเคทางงานวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ต้นจัดให้เราจะมาออกกำลังกายด้วยกีฬากัน ไหวแล้วไปเลย พร้อมกางปีกแล้วพี่ ใช่ เอามา เอาไหม มา สองเที่ยว เที่ยวหนึ่ง โดดตบแยก แยก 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 จ็อก จ็อกรอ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 มือด้วยมามาฮึบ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 มาใช่แล้วรอ
มามาเถอะมา
มอง
Boogie boo ชวนกันมา
มอง
ทำท่ากายบริหา
มอง ใช่เอ้า มอง
ร
งอตัว
มามาเถอะมามาชวนกันมา
มา ฮึบ เฮ้ย เอ้า
ทำท่ากีฬาฟุตบอลด้วยกัน
เฮ้ย นั่นละ เพิ่มเตะ เตะ ก้าวเตะ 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 เปลี่ยน
มามาเถอะมา
จับบอลแป
Boogie boo ชวนกันมา
จับ แป
ทำท่ากายบริหา
จับ แป จับ
ร
แป
มามาเถอะมา
จับ แป
มาชวนกันมา
จับ แป
ทำท่ากีฬาฟุตบอลด้วยกัน
จับ แป เปลี่ยนข้างจับ แป จับ แป จับ แปหยุดบอลไว้จับแปมาเหมือนเราหยุดบอลเหมือนเราหยุดบอลเหมือนเราหยุดบอล เหมือนเราหยุดบอลเหมือนเราหยุดบอลใช่นั่นละนั่นละนั่นละ
มามาเถอะมา
จับบอล แล้วแป
Boogie boo ชวนกันมา
จับบอล แล้วแปจับบอล
ทำท่ากายบริหาร
แล้วแป ใช่
มามาเถอะมามาชวนกันมา
4 3
ทำท่ากีฬาฟุตบอลด้วยกัน
2 เพิ่มเข่ามาเข่ามาแล้วเตะ เข่าเข่าแล้วเตะ เข่าเข่าแล้วเตะ เข่าเข่าเตะเข่าเข่า เข่าเข่า
มามาเถอะมา
เตะ
Boogie boo ชวนกันมา
เข่า เข่าเดาะบอลแล้วเตะ
ทำท่ากายบริหา
เข่า เข่า
ร
เตะ
มามาเถอะมา
เข่า เข่า
มาชวนกันมา
เข่า
ทำท่ากีฬาฟุตบอลด้วยกัน
เข่า เตะโอเค ก้าวเตะกลับกลับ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 มาก้าวเตะกลับกลับก้าวเตะกลับกลับก้าวเตะกลับกลับต่อไปเราจะเป็นวอลเลย์บอลนะ จับมือ
มามาเถอะมา
ย่อ
Boogie boo ชวนกันมา
ย่
ทำท่ากายบริหา
อย่ อย่อ
ร มามาเธอมามาชวนชวนกันมา
ย่อ
ทำท่ากีฬาวอลเล่ด้วยกัน
ย่อ ย่อแขนขึ้นย่อแขนขึ้นย่อแขนขึ้น ย่อ ว่า ขึ้น ขึ้น ขึ้นก้าวเท้าด้วย
มามาเธอมา
ก้าว
Boogie boo ชวนกันมาทำท่ากายบริหา
ก้าว ก้าว ก้าว
ร มามาเธอมามาชวนชวนกันมาทำท่ากีฬาวอลเล่ด้วยกัน
ก้าว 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 ด้านข้าง ก้าว ก้าว ก้าวมา ก้าว ก้าว ก้าวนิดเดียว ก้าว เตรียมเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
มามาเธอมา Boogie boo ชวนกันมา
เสิร์ฟด้านล่างก่อน
ทำท่ากายบริหา
ล่าง กลาง
ร มามาเธอมา
ด้านล่าง
มาชวนชวนกันมา
กลาง
ทำท่ากีฬาวอลเล่ด้วยกัน
ล่าง กลางด้านบนขึ้น ว่าขึ้น ว่า ขึ้นครั้งหนึ่งว่าขึ้นโอเคเปลี่ยนข้าง เหมือนเดิมครับ
มามาเธอมา
under
Boogie boo ชวนกันมาทำท่ากายบริหา
ข้าง under ข้าง
ร
มา
มามาเธอมามาชวนชวนกันมาทำท่ากีฬาวอลเล่ด้วยกัน
under ข้าง under ข้างเอ้าโยนตบรอรอโยนตบรอ รอโยนตบรอ รอโยนตบพร้อมตะก้อ
มามาเธอมา
ขึ้น
Boogie boo ชวนกันมา
ใช่มาฮึบ
ทำท่ากายบริหาร
วงกลมวงกลมไม่ต้องรีบ
มามาเธอมามาชวนชวนกันมา
เอาไหมมาฮึบ
ทำท่ากีฬาตะกร้อด้วยกัน
ฮึบ ฮึบ เอาไหมมาฮึบ ฮึบ ฮึบครั้งหนึ่ง ศอกศอกศอก
มามาเธอมา Boogie boo ชวนกันมา
ศอก มองตามศอก
ทำท่ากายบริหา
ศอกอยู่ไหนมอง ศอก
ร
มา
มามาเธอมามาชวนชวนกันมา
ศอก ศอกก้าวเท้าอึ๊บศอกใช่
ทำท่ากีฬาตะกร้อด้วยกัน
นิดเดียวนิดเดียวมาฮึบ นิดเดียวนิดเดียวมาฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบข้างเท้าด้านนอก
มามาเธอมา Boogie boo ชวนกันมา
ด้านนอก ฮึบ
ทำท่ากายบริหา
ใช่ นั่นละเอาไหม
ร มามาเธอมา
ขึ้นหน่อยด้านข้าง
มาชวนชวนกันมา
หุย ด้านข้าง
ทำท่ากีฬาตะกร้อด้วยกัน
หุย ด้านข้าง ยังไม่พอ มา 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 มาสองรอบ มา รอบสุดท้าย ด้านนอก อ้าวแปรทรง
มามาทำมา
แปร
Boogie boo ชวนกันมา
ทรง ทรง
ทำท่ากายบริหา
ทรง ทรง ทรง
ร
ทรง
มามาทำมา
ทรง ทรง
มาชวนกันมา
ทรง ทรง
ทำท่ากีฬาตะกร้อด้วยกัน
ทรง ทรง ทรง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 ใช่นั่นละนั่นละขึ้นนิดนึงอ๋อส่งแรงหน่อย4 3 2โอเคมาเหยียดยืด หายใจเข้าลึกๆแขนกลาง ลดมือ วางตัวก้มตัวค้างไว้นิดนึง ค้างไว้ สลับเหยียดยืด ลง สลับ นะครับค้างไว้นิดนึง ขาเหยียดขาเหยียด ใช่ ขยับเท้า งอ แขนเหยียด ขึ้นค้างไว้ สลับไม้ขึ้น แขนเหยียด ค้างไว้ เท้าวางหลังมือชิด ขึ้น มาหลังมือขึ้นดึงศอก แล้วลงสองเที่ยวขึ้นอึ๊บ ท้ายขึ้น โอเค ศอกไหล่ มา ใช่สี่ครั้ง4 3ขาด้วย2โอเคหมุนไหล่ขึ้นดึงหมุนอีกครั้งหนึ่ง ว้าวโอเคเราออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเรียนกันดีกว่า
ในเรื่องของการที่ออกกำลังกายในชุดนี้นะครับก็คงเราเน้นให้ความสำคัญเรื่องของกีฬานะครับกีฬาที่เราเลือกมาเนี่ยก็มีเป็น3กีฬาหลักนะครับอันที่1ก็คือเรื่องของฟุตบอลนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของวอลเลย์บอลแล้วก็อันที่3ก็เป็นของตะกร้อนะครับ3อันเนี้ยนะครับถามว่าส่วนที่ได้มันได้ก็ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับเอาอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นฟุตบอลเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นกล้ามเนื้อส่วนล่างไม่ว่าจะเป็นขาด้านหน้าด้านหลังนะครับขาด้านในนะครับจนรวมถึงในเรื่องของการลุกโมงอะไรต่างๆเนี่ยนั่นก็ใช้เรื่องของแกนลำตัวเรื่องของคอด้วยเด็กๆในปัจจุบันเนี่ยบางทีเราอยู่ในท่าโค้งงอมากเกินไปมันไม่มีการยืดตัวแดะตัวขึ้นมันก็มีการพัฒนาบุคลิกเขาส่วนในเรื่องของวอลเลย์บอลถ้าเราเห็นเนี่ยถ้ามันมีการขยับเขยื้อนกล้ามเนื้อส่วนบนบ้างนะครับมีการเหยียดแขนย่อตัวลงไปรับลูก under นะครับหรือแม้กระทั่งว่าเหยียดแขนขึ้นมาบล็อกอะไรต่างๆหรือการเสิร์ฟอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่หลายทิศทางซึ่งมันก็จะทำให้เขาฝึกการพัฒนาของกล้ามเนื้อการที่ทำงานร่วมกันนะครับของส่วนบนส่วนล่างได้ดีขึ้นส่วนตะกร้อส่วนใหญ่เป็นข้างเท้าด้านนอกด้านใน ซึ่งมันก็จะเน้นอีกแบบหนึ่งนะลักษณะและของตะกร้อเนี่ยด้วยความที่ตะกร้อมีขนาดที่เล็กกว่าเพราะงั้นความแม่นยำนะครับของสายตาการทำงานร่วมกันของเท้ากับตาเนี่ยมันต้องมีมากขึ้นกว่าฟุตบอลเพราะลูกมันเล็กกว่านะครับงั้นตัวนี้ก็เป็นการฝึกพัฒนาในเรื่องของการโฟกัสของสายตาเขาให้ดีขึ้นด้วยสามารถเอามาดัดแปลง ให้สอดคล้องกับการออกกำลังกายเขาได้
มามาทำมา Boogie boo ชวนกันมาทำท่ากายบริหาร มามาทำมามาชวนกันมาทำท่ากีฬาฟุตบอลด้วยกัน